Open.
ราชาไม่หวั่นไหว ราชาไม่โลเล ราชาไม่พึ่งพาใคร และราชาไม่ยอมแพ้ ก็กลับมาแล้วกับเกม Library of Ruina Mod ใช่ ตอนนี้กำลังเบียวโคเชฟมาก ๆ เลย ช่วยไม่ได้นี่คือราชาเลยนะเว้ยอยู่วิชากรครับเทพพิชาติปะก็ตอนนี้น่าจะเป็นตอนที่6มั้งไม่ห้าใช่ ตอนที่แล้วเหมือนจะได้เป็นน้อง ไม่น่าเป็นหนังสือเลยแต่หนังสือก็ดีแหละ ถ้าต่อจากครั้งที่แล้วก็อันนี้ เจ้าไปอันนี้คืออะไรกันเนี่ยอ๋อกลับ อันนี้กดได้ไหมโอ้มี buff ด้วยเหรอ มีให้เลือก buff อย่างนี้ด้วยเหรอ ไม่เลือกได้ไหมอ่ะ กดออกอ่ะอ๋อออกไม่ได้แล้วงั้น อันนี้ก็ได้ฮะมีเลือด dungeon เหรอ ใช่ไหมโอ้โอ้อ๋อเออใช่มีเลือด dungeon memory โอเคแต่แรดมีท่านี้ด้วยเหรอแรดมีท่าอันนี้ด้วยเหรอสีทองแรดมี speed 4เหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยลงเอาเนื้อเรื่องปกติให้ผ่านก่อนนะ Book of Valkyrie Book of Puppet Book of Stealing โอ้ Stealing ในไม่สามเหรอไม่ Puppet มีหนึ่งนี่หว่าแพ้ไม่ได้ดิไม่งั้นก็ตี Puppet ใหม่โอเคหนึ่ง act เดียวเองเหรออาจจะเป็นบอสตัวเดียวไงไอ้เขียวนั่นน่ะตามเป้าหมายการปฏิบัติการต่อครั้งต่อไปนี้ไป library เหรอเลเวล4 agent 1เหมือนจะพวกกีกี้เลยแต่ว่ากัปตันไอแซคไม่อยู่ตอนนี้นะ ไม่ใช่ว่าเราควรถามกัปตันก่อนในการตัดสินใจในการทำภารกิจอะไรอย่างนี้เหรอปฏิบัติการจังนี้สั่งโดยตรงไม่ต้องผ่านขั้นตอนเลยในมาตรา326นอกจากนั้นในฐานะผู้อำนวยการของวิงไม่มีสิทธิ์ขยายให้พนักงานแผนกอื่นได้ โดยไม่ได้รับคำสั่งจากบริษัทใดก็ตาม <laughs> ตอนนี้มีหนังสือที่เกี่ยวข้องกับความลับสำคัญของวิงมากมายอยู่ใน library นั่น ในฐานะที่เป็นพนักงานระดับ4คุณรู้ดีว่าเรื่องนี้ทำให้เสียเวลาไม่ได้อีกแล้ว คุณมีแค่อีก15นาทีเท่านั้น เตรียมตัวได้แล้ว เธอน่าจะไปไกลพอแล้วใช่ไหม นั่นใช่ นั่น director ของวิงเหรอทำไมคนที่ปฏิการอะไรอย่างนี้เนี่ยไม่รู้ว่ากัปตันกับคนอื่นๆทำเรื่องอย่างนี้ได้ทุกวันได้ยังไง เอ้ยรับมือกับคนพวกนี้ทุกวันได้ยังไงใครจะยอมให้คนอื่นเป็นหัวหน้าแผนกการต่อสู้ล่ะ อุปกรณ์ใหม่ที่เราใส่ก็ฝีมือของเธอไม่ใช่เหรอเธออาจจะดูหยิ่งไปบ้างแล้วก็ปฏิการไปมาก แต่เธอก็มีผลงานนะ แต่กัปตันและคนอื่นไม่อยู่ที่นี่ทำไมหน่วยถึงตัดสินใจให้พวกเราไปห้องสมุดแต่งกระทันหันอย่างนี้อะไม่ใช่ว่าหนังสือมันจะเข้าไปเพิ่มเหรอโอ้ <laughs> we don't have.
We talk about Love Town แน่นอนว่าเราก็มีกลุ่มอยู่ใน บนแพลตฟอร์มที่สามารถรับอ๋อเราก็มีหน่วยที่สามารถรับมือกับเหตุฉุกเฉินใดๆได้ที่เกิดขึ้นในภายในรถไฟ Warp Train แต่เราก็ไม่สามารถขอความช่วยเหลือจาก R Corp ได้ทุกครั้งในเหตุการณ์ Love Town การและคนอื่นๆก็ถูกจัดการ ทันใดนั้นเอง เสียงไซเรนก็ดังลั่นห้องราวกับเร่งให้เขาออกไปทันที Damn รู้สึกว่าเราสายแล้วเนี่ยเร็วใส่อุปกรณ์แล้วเข้า เราจะออกไปจากที่นี่เร็วนี้ อ๋อ พวก Stormtrooper โอ้ Charge Shield เหรอ รู้สึกว่าหลิวเย่มันตอนนี้ในเรื่องน่าจะ absolute cinema สุดแล้วว่า ก็ดูไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่ มีโล่เนี่ยสิ อ่ะ บัฟหน่อย รู้สึกว่าไม่ค่อยเจนชาร์จเยอะขนาดนั้นใช่ไหมแบบ เจอเกมนี้ก็โหดร้ายทารุณใช่ย่อยนะ ชาร์จชิลนี่เริ่มน่ารำคาญแล้วนะ อุ้ยเลเซอร์เอเลี่ยน ไม่เป็นไรเว้ยเรา Discord Base มาเว้ย ใช้ชิวกันไฟไม่ได้ดิ ยังใช้ฟูริโอโซไม่ได้ โอ้ยท่าใหญ่ ฮะเมื่อกี้เห็นโล40ใช่อ้าวตายไปละ อ๋อไม่ใช่ไม่ตาย การอะไรโล40เมื่อกี้ การใหญ่มันเหรอ โอโรแลนด์ โฮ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  อุ้ยเชี่ย ประมาทพวกวาร์ปขอบไม่ได้จริงเว้ย เก่งใช้ได้ ไม่เหลือซากเฮ้ยเหลืออยู่ ตายแล้วมั้งน่ะ ถึงแย่อีโก้แล้วนะ ลองใช้ไหนแล้วกันนะโอ้ไม่แสงไม่พอแย่จัง ปล่อยไป เผื่อใช้แสงหนึ่งโอ้พี่ขอพี่สกิปเพิ่มแสงได้ไหม อยากได้วะ เดี๋ยวได้เวลาลองละ ฮะ โอ้โหมีสองอันให้เลือก Data Stream ต่างกันยังไงอะ ครบ3ตัวละ3ตัวมอดน่ะ อุ้ย ค่อนข้างโหดเลยนะ ลาก่อนนะโดนควงแล้ววับวับวับโป้ง เรียบร้อยเฮ้ยไม่ตายไป ลาก่อนนะ เยือกแข็ง ลืมอ่านชื่อใช่ไหมเถอะ เดี๋ยวนะ X3 ไอ้นี่เองเหรอ ฮะ แค่นี้เลย warp corp ก็จะมีสอง part สิแต่ว่า part นี้ก็สั้นมากๆเลยอะดิ ราชาไม่หวั่นไหว ก็จบกันไปแล้วกับ <laughs> มันสั้นเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเออใช่ไหมเถอะ น่าจะครบ10 นาทีได้อยู่แล้วมั้ง ก็จบกันไปแล้วกับเกม Library of Ruina Mod ตอนที่ ก็แค่ warp corp แต่ท่าเท่ชะมัดเลย ไม่มีตัวละครไหนน่ากลัวเท่าไหร่แค่ part นี้ ราชาไม่หวั่นไหวรา